มูไว้ใช่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับสีดำนั่นเองค่ะ ที่มีความเชื่อที่เขาบอกว่าห้ามใส่สีดำไปเยี่ยมคนป่วยนะคะทำไมเขาถึงห้ามใส่สีดำไปเยี่ยมคนป่วย เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันนะคะ พร้อมกับ เคล็ดลับดีๆในการเสริมดวง แล้วก็จะมาบอกว่าราศีไหนที่ใส่สีดำแล้วจะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ เป็นสีดำที่เหมาะกับราศีของคุณนั่นเอง ที่เขาบอกว่าห้ามใส่สีดำไปเยี่ยมคนป่วยนะคะ เพราะว่าคนโบราณเนี่ยเขาถือแล้วก็นิยมถือว่าเป็นสีดำเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ความโศกนะคะ การใส่สีดำไปเยี่ยมคนป่วยอ่ะถือเป็นการแช่งผู้ป่วยให้เสียชีวิตเร็วๆในอีกทางหนึ่งนะคะ เขาจึงไม่นิยมใส่สีดำไปเยี่ยมคนป่วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าในบ้านเราเองจะเห็นได้ว่าสีดำเนี่ยเป็นสีที่มักจะนิยมใส่ไปงานอวมงคล หรือไปงานที่มีความโศกความเศร้านะคะ อย่างเช่นงานศพ หรือว่างานที่ต้องไว้ทุกข์อะไรต่างๆนะคะ สีดำจะเป็นสีที่ดูสุภาพที่สุด แล้วก็ดูเป็นสีที่เหมาะกับกาลเทศะที่สุดนั่นเอง ถ้าจะมาพูดถึงความเชื่อในปัจจุบันนะคะ กับคนสมัยใหม่ การใส่สีดำไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ถือเป็นการที่เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว เพราะว่าบางคนถ้าเกิดไม่เชื่อ ก็อาจจะ ใส่สีดำไปได้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบความสะดวกของคนนั้น แต่กลับกันค่ะ สีดำเนี่ยอาจจะเป็นสีที่สามารถใส่ได้ในงานแต่งงาน หรืองานธีมปาร์ตี้ต่างๆ แล้วแต่เจ้าภาพแล้วแต่คนคนนั้นนะคะกำหนดไว้ว่าให้ใส่ไปได้เขาก็ไม่คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในงานศพบางงานนะคะ เราจะเห็นว่า ทางเจ้าภาพหรือทางคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเขาสั่งเสียไปว่าห้ามใส่สีดำให้ใส่สีสันมาได้ก็แล้วแต่งานงานนั้นไปนะคะ ทีนี้ราศีไหนบ้างที่เหมาะจะแต่งกายด้วยสีดำหรือเสริมดวงด้วยสีดำเรามาฟังกันค่ะ ราศีนะคะที่ใช้สีดำแล้วชีวิตจะรุ่งเรือง เสริมบุคลิกภาพ เสริมดวง เสริมความสำเร็จ เสริมความมุ่งมั่นตั้งใจช่วยให้ชีวิตประสบความสำเร็จนะคะ ราศีแรกก็คือราศีพิจิกค่ะ ด้วยคนราศีพิจิกเนี่ยมีบุคลิกที่ลึกลับเข้มแข็งจริงจังนะคะทำให้สีดำเนี่ยเหมาะกับราศีนี้เป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าสามารถเสริมพลังความมั่นคงในชาวราศีพิจิกได้ดีนะคะ ต่อไปเป็นราศีมังกรค่ะ ราศีมังกรเนี่ยเหมาะกับการสวมสีดำในการทำงานในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าจะเป็นสีที่ช่วยให้มีความเป็นระเบียบ ช่วยเสริมพลังด้านความมั่นคง และเพิ่มความมุ่งมั่นให้กับชาวมังกรนะคะ ต่อไปเป็นราศีกันค่ะ ราศีกันเหมาะกับสีดำยังไง ราศีกันบอกว่าสีดำของราศีกันเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์ ช่วยให้ชีวิตสมบูรณ์แบบมากขึ้น แล้วก็ช่วยพาให้ชาวราศีกันเนี่ยเมื่อใส่สีดำแล้วดูมั่นคงมั่นใจ แล้วก็มีพลังในการจัดการสิ่งต่างๆ ได้ดีนั่นเองค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะว่าเราควรใส่สีดำไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือไม่นะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่าการไปเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ เราควรใส่สีสดใสสีสว่างๆนะคะ เพื่อแบบเป็นการเหตุผลในวิทยาศาสตร์ก็คือทำให้ผู้ป่วยแล้วก็คนรอบข้างเห็นเนี่ยมีความสดชื่นสดใสหายป่วยได้ไวขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าชอบถ้าใช่ราศีคุณเนี่ยเหมาะเป็นราศีที่ใส่สีดำหรือเปล่ากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะ